การนมัสการครับผม
เจริญพร
อันเลขกันมาครบบนของปูมันมาทั้งบนทั้งล่างนี่ปู
นั่นแหละ
นี่เด้นี่เด้ปู ของผมมีอยู่ผมเขียนไว้อยู่นี่
นั่นแหละได้ตัวเก่า
ครับนั่นไหม
ได้ตัวเก่าเด้อนี่เด้อเนี่ย
ครับ โอ้ได้ตกมาตกเก่า นี่คือหลักฐานของงวดที่แล้วนี่
มันบ่ฮอดหา มันบ่ฮอดหายเทียปูว่าบ่เอามาฮอด
บอนี่เด้มันบ่ฮอดหาอันกับปูว่าตัดออกผมก็ตัดออกได้ล่ะ
นั่นแหล้ว
นี่เด้ผมกากบาท
บ่หาจะเขียนไปหรอกบ่ฮอด
ครับ
บ่ฮอดเด้อ บ่ฮอด
เอาครับเดี๋ยวผมเขียนใหม่อยู่ปู
บัดเอาหนึ่งหนึ่งหนึ่ง ว่าหันปูไว้เก่าบัดหนึ่งไทย
โอ้คันจับเขาทั้งหมดทั้งรางนี่ปู60 90นี่มาครบบนนี่มาทั้งสามตัวเลยแม่ปู
อันนี้มาตัวหนึ่งนี่ เดี๋ยว นี่ตัวนี้มาตัวนึงได้หนึ่งด้านบนนี่ มาหนึ่งตัวตัวนี้ นะนี่
ครับ เดี๋ยวปูผมเขียนมาครบบนก่อนปู
มันได้ตัวเก่าบ่ฮอดนั่นดอก
เดี๋ยวปูผมเขียนมาครบบนก่อน วันที่
มันได้ตัวเก่า
เดี๋ยวปูวันที่หนึ่ง
บ่ผิดจะเทีย ได้ตัวเก่าว่าหกตัว หกตัวมาสามตัวบนบ่ผิดจะเทีย แต่บ่มีอยู่นี่บ่ถือนะ
ครับ
ในการ
ปูมังหนึ่งถ่ายเรื่องหมด
โอ้คือถือขิ้งผมแต่ปูมักหนึ่งไทยผมก็มักหนึ่งแต่ว่าผมหัน ผมก็มักหนึ่งคือกันที่ปูหวดนี่
หนึ่งท้าย
เดี๋ยวปูผมเขียนมาครบบนก่อน เพราะว่า
เอาไปแหงมาขายเด้อเพื่อปูเด้อบ้านนี้เด้อ ไปแหงมา
อ๋อ
แหงไว้จ้ะ10 กว่าโลนะ
มาพ่อที่ได้มาพ่อได้ให้ไกลหน่อยๆ
เพราะว่า
เก็บไปโดนเป็นแปรปีแล้ว
มา
ได้หน่อยๆภาคมาเอาหรอ
ไปต้มหมูเลยนะ
มัน
อาหารหมู
นี่เดี๋ยวตัวนี้มาสองตัวมา
มาครบบนเนาะปูเนาะ
บ่ผิดหรอก
มาครบบนมาครบทั้งสามตัวมีตัวใดปูน
นี่
ตัวเก้าเก้า
ตัวเก่าเลยตัวเก่า บ่เอาฮอดเอาแต่ฮอด
เอาผมมาเขียนศูนย์ก่อนเก้าเนาะ เขียนนี่ก็ได้เขียนทางล่างก็ได้
ในตัวเก่าน่ะ
9 0 1
นั่นแหละเอาตัวหนึ่งนั่นแหละไป
1 แล้วก็4บ่ปู
1 4 6 7ท่อนพ่อแล้ว
4
ซ้ำนี้มันก็ถึกแล้ว เอาหนึ่งไว้ท้ายหัน
6มีหนึ่งอยู่บ่ปู
นั่นเดียวบ่
โอ้หนึ่งหนึ่งมีแล้ว
หนึ่ง หนึ่ง นี่สองตัวมาตัวเอาเจ็ดอยู่นี่ไปใส่นี่
โอ้
นี่เห็นป่ะ
มันก็ตรงกันตัวปูก็เจ็ดอยู่นี่
ฮะนั่นแล้วเนี่ยว่าเอามาใส่ตัวเจ็ดนี่71
มันก็
71
71
เอ้าปู อัน มันบ่ฮอดแปดบ่ปู
บ่มีแปดจะไปเอาใส่แปดบ่มีปูก็จะบอกเห็นบ่ฮักก่อนนั่น
แม่นอยู่ปูเว้าเต็มปากเต็มคำเลย้ว่า
เอ ย บัดนี้ก็บ่มีอีก
ปูเว้าเต็มปากเต็มคำอยู่ว่าเจ็ดล่างไม่มีไอ้
บ่มี ล่างก็บ่มีเจ็ดอีกงวดนี่
อ้วนๆเนี่ยบ่มี
บ่ทั้งสิบทั้งหน่วยแหละงวด70กว่าแล้ว
อันนั้น
อันแปดนี่40 50แล้วอันแปดนี่
ในปูจับคู่ตัวใดปูบน
สูตรแปดบ่มานี่ ปูใส่71นี่แหล้ว
นั่นนี่คือ บน
71
โอ้ยผมคือมัก81ปูคือว่าบ่มี
บ่ จะไปซื้อใส่แปดบ่มีเด้อบนเด้อ
งวดที่ผ่านมาปูก็ว่า
เอาไปทั้งล่างเด้อแปดเด้อ
อ๋อก็เอาปูอันกระบนวิ่งหนึ่งหรือเจ็ดปู
บน หมวดปูมักหนึ่งแล้ว
ปูมักหนึ่ง
มักหนึ่งเด้อ
มานี่จับคู่ในหนึ่งเจ็ดบ่ปู
71รอแล้วบ่เอามักหนึ่งถ่ายเด้อ
ครับ71
นี่แหละ
อะไรเอาปูจับคู่ให้คู่เดียวได้บ่
6171 6171
61
ใครบ่มาเกิดได้เอานี่ละอยู่นี่ก็มาสองตัวพอดี นี่ละ
ครับ
นี่สู้ดินี่มาสองตัวนี่เด้บางหันมาสองตัว
ครับ
นี่แหละปูมาเก่าหน่อยเห็นบ่หันนี่
แมนอยู่แมนอยู่ปูผมปูก็ให้เบิ่งอยู่
นี่ละนี่มาสองตัวบัดนี้ที่ตัว นี่บางหันได้สามตัวนี่เก้านี่901
เก้ากับศูนย์มานำกัน
มาแล้วนี่หวดนี่
งวดนี้มันก็ตัวใดปูคือเอาแต่หกกับหนึ่งวงกลมไว้นี่
หวดนั่นแล้วผู้มักตัวนั้น
โอ้
6171ตัวนั้น
โอ้เอา61 71
ตัวนั้นเดี๋ยวสองตัวนี้หรอก
เอาสองคู่นี่บ่ปู
นั่นแล้ว ผู้มักตัวนั้นเด้ อยู่นี่ก็มาตัวหนึ่งเนาะ อยู่นี่เรียกล่าง เทบุเรียกล่าง8กับ9เด้อหลักสิบล่าง
ครับ
8กับ9หลักสิบล่าง8กับ9
ก็วิ่งแปดกับเก้าเดี๋ยวบ่ปู
นั่นแหละล่าง
ล่างวิ่งแปดกับเก้า
หลักสิบขึ้นเด้อ
ครับ
8กับ9
แปดกับเก้าคือหลักสิบปูให้วิ่งเลย เพราะว่าเขียนตัวน้อยเนี่ยมันเต็มแล้วผมเขียนอันนี้ตัวใหญ่ว่า ขั้นจับคู่เดี๋ยวปู จับคู่เลย ปูก็ยังมีแปดอยู่ผมว่าผมมัก
อืม
18นั่นน่ะ
นั่นแหละมาลังเด้อ
มาเออนั่นล่างก็ได้ <coughs> ผมมัก81เอาปูนั่นเด็
นี่ลักทิพลังเนี่ย หาใส่ออกเด้อ
หลักสิบล่างตัวใดปู
นี่เด้ 6 8 9นี่เดี๋ยวบางหันนี่เดี๋ยวพี่จะงวด
6 8 9 โอ้
นี่เด้บางอย่างสามตัวมาตัวนี่
ครับเอาพี่น้องแคปหน้าจอด้วยครับเด้อ
เดี๋ยวสามตัวมาตัว
หลักสิบล่างพี่น้องแคปหน้าจอเอา
บ่พิจารณาเดือนนี้เด้อ สิบล่าง
ครับหลักสิบล่าง
6 7 8เอาถ้า8กับ9พอแล้ว
โอ้เอาแต่8กับ9ปูตัด7เพราะว่าปูว่า7ล่างบ่มี ล่างบ่มี7เอา
บ่มีเจ็ด
ปูจับคู่ล่างตัวไหนปู
ปูจับคู่ล่างกัน8 8 6 8 9
อืมครับ
8 8 6แล้วก็8 8 เลขล่างเด้อ
8 8 6 8 6 8 9บ่ปู หรือปู
ฮะ
8 6 8 9บ่ครับ
8 6บ่8 8ด้วย8 6 8 8 เลขเป่าแล้ว
อ๋อ 8 6กับ8 8นี่
เลขล่าง
นั่นเห็นบ่ปูมัก8อยู่เด้
มัก8เด้อเลขล่างเด้อ8กับ9 9อีก ผู้มักเก้าก็ได้เอาเก้ากับ8รวด หลักสิบมันเด้อ
ครับหลักสิบ
มันไม่ใช่
เอาเดี๋ยวให้พี่น้องแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อ นั่นแหละมาครบบนของปูพี่น้อง หมดจะแล้วมาทั้ง3ตัว
ครบ
มาครบบนของปูนี่ที่มี9 0 1 4 6 7แต่ปูให้วิ่งบนให้วิ่ง1จับคู่กับ7 1 6 1ส่วนล่างก็วิ่ง8กับ9จับคู่ปูก็จับคู่ให้8 6 8 8 8กับ9นี่เป็นหลักสิบเนาะปูเนาะ8กับ9เป็นหลักสิบ
เก้าหลักสิบเด้อหาจับใส่อ๋อบ่ผิดจักเที่ยดอก
พี่น้องเขาแคปหน้าจอได้มาครบบนนี่ คืองวดที่แล้วปูว่า7ลางบ่มีลางบ่มี7ไปซื้อ
งวดนี้ก็บ่มีเจ็ดอีกเด้อล่าง
งวดนี้ก็บ่มี7บ่ปู
บ่มีงวดที่70กว่าแล้ว
ปาดงวดที่ 70กว่า
8 นี่คือกัน8นี่40 50แล้วบ่มีมาบน
ครับ
เอาไปล่าง
เอา พี่น้องมักตัวใดก็มีตัวดีตัวเด็ดก็เอามาใส่ของปูเด้อ ล่างนี่8กับ9นี่เป็นหลักสิบเด้อพี่น้อง8กับ9นี่เป็นหลักสิบ ปูก็จับคู่ให้แต่แค่8 6 8 8 9ปูยังบ่จับเด้อพี่น้องเด้อ เอาพี่น้องเขาแคปหน้าจอตามนี้นะครับเด้อมักชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่งมาแล้วมาครบบนงวดที่ผ่านมาก็ มาทั้ง3ตัวเบิ่งของเก่าควบคู่ไปนํพี่น้องเบิ่งของเก่าควบคู่ไปนํ มาครบบนนี่เห็นบ่
บ่ฮอดพี่เดี๋ยวเอาจานฮอดนี่ขึ้นมานี่บ่ฮอด
แม่นอยู่ปูตัดหาปูก็ตัดแม่นย่น เห็นบ่ผมก็ขีดกากบาทไว้นี่ ปูก็ตัดหา
เบิ่งเอาตัวบ่มาทั้งไตมันนี่3ตัว4ตัวบ่มาบน
ครับ
นี่จากตรงนี้ไปบ่มา ผู้ คู่งวดตัวบ่มา
ครับ งวดที่แล้วมัน7ตัวบัดนี้งวดนี้ ปูตัดตัวใดออกนี่ ปูตัดตัวใดคือมี6ตัวงวดนี้นี่คือมี7อันนี้คือมี6ปูตัดตัวใด901 467ในเด้งวดที่แล้วปูตัดหาก็ตัดถืออยู่เด้อ บัดงวดนี้ปูตัดตัวใดสันดอก อยากให้ FC เพิ่นฮู้ตัวตัด ตัวมันบ่มีนะปู ตัวมันบ่มีตัวมันบ่มา PFC เพิ่นฮู้ตัวตัด เอาพี่น้องเฮาแคปหน้าจอตามนี้นะครับเด้ออันนี้ของเก่า
เขียนใส่ตัวเขียนมาหา
นี่เด้นี่เด้ปู
90
จังว่าปูตัดตัวใดสันเดียวเด้
9014
งวดที่ผ่านมาปูตัดหางวดนี้ปูตัดตัวใด
901467
ครบพอดีปู6ตัว
เออนั่นแหละ
แสดงว่าปูตัดก็ตัด โอ้ปูตัดเกียรติลางอันนี้เป็นบน
นั่นแหละ
เอาแคปหน้าจอตามนี้นะครับเด้อเอามันมาในแข้งปังๆกันการนมัสการครับผม
นี่จังซั่น